พี่น้องผม มาแล้วครับ รายการม่วนครบรสกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม รายการของมหายศมื้อนี้คือรายการต้มปลาครับพี่น้อง ต้มปลาช่อนครับ อีสานเรียกว่าปลาค่อครับพี่น้อง เตรียมเครื่องเทศไว้เรียบร้อยครับผม เตรียมเครื่องเทศ เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อย นี่ต้มน้ำครับพี่น้อง ต้มน้ำใส่เครื่องเทศต่างๆ นี่ เริ่มใส่แล้ว เริ่มใส่แล้ว ตัวนี้คือมะขามเปียกครับพี่น้อง นี่มะขามเปียก บ่ใส่นะครับ ก็คือฮองไว้นะครับ ฮองไว้ เมื่อเพิ่นละลายแล้ว เราก็จั่งเอาออกครับพี่น้อง เอาออก นี่น้ำเดือดครับพี่น้องผม น้ำเดือดมากเลย นี่น้ำเดือด นี่ใส่ โอ้ย ใส่ปลาค่อครับพี่น้อง นี่ไส้ปลาช่อนนะครับ มา ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมหายศจะจับปลานะครับ จับปลาลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งนำกันครับพี่น้องผม ดูด้วยกัน โอ้ย เพื่อสุขภาพ โอ้ย บ่ได้ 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 นี่ นี่ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้องผม นี่ปลาค่อใหญ่ มีฮอดไส้ นี่ โอ้ย ฮ้อน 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 นี่ เอาใส่ต้มพี่น้อง นี่เอาใส่ต้ม ปลาค่อ บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้อครับพี่น้อง มันตัวใหญ่หลายครับผม มันตัวใหญ่หลาย เฮ็ดครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้ครับ กินบ่หลายคน ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายครับพี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่กรรมวิธีของการต้มนะครับ เป็นการต้มคล้ายๆ สิเป็นต้มยำล่ะพี่น้องผม สิใส่เครื่องเทศหลายๆ ครับ สิใส่เครื่องเทศหลายๆ เป็นการต้มยำ เอามะเขือเทศ เอามะเขือเทศใส่นำ ยามสุดท้ายแล้วก็เอาผักกะแยง เอาผักกะแยง เอา มีอิหยังใส่ให้เบิดครับ ที่เป็นสมุนไพรครับ ถ้าต้มส้มบ้านเฮาก็คือสิบ่ค่อยใส่หลายนะครับ ใส่ใบบักขาม แต่นี่มหายศก็คือใส่บักขามอยู่ครับ แต่ว่าเป็นบักขามเปียกนะครับ ในหน้านี้มันบ่มีบักขาม มันไม่มีมะขามกันแล้ว นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ ก็เลยใส่แค่นี้นะครับ นี่ต้มปลา โอ้ย ปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง ต้มปลาช่อนนะครับ เป็นแบบบ้านๆเฮาครับพี่น้องผม ต้มแบบบ้านๆเฮา อ่ะ จักหน่อยเบิ่งว่ามันสุกแล้วสิมีรสชาติขนาดใดครับ ติดตามนำกันครับ กับมหายศพาเที่ยวรายการต้มปลาค่อใหญ่ครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ไปเบิ่งบัดนี้ ปิดฝาไว้เรียบร้อย ถูกสุขลักษณะ โอ้ย กำลังพด กำลังจะเดือด ภาษาไทยเพิ่นว่า กำลังเดือดครับ นี่ ปลาค่อ ปลาตัวบักใหญ่ครับ หม้อใหญ่ครับนี่ พุ้น ไส้ปลานี่ โอ้ย ถ้าหายนี่บ่ได้เลย ไส้ปลานี่หายบ่ได้เลย หัวปลานี่ก็หายก็บ่ได้ครับพี่น้องผม อาหารสูงเพิ่นว่า <laughs> นี่ ต้มให้สุก ต้มให้เดือดตามสุขอนามัย เอ้า พี่น้องครับ ต้มใส่เครื่องเทศ ใส่เครื่องปรุงต่างๆ ก่อนจั่งสิใส่ผัก มื้อนี้มีผักกะแยงครับพี่น้อง มีผักขะแยง มีซีลาว บางคนก็บ่มักซีลาว แต่ว่ามหายศนี่มักครับ มักซีลาวนะครับ ฮากเพิ่นก็เอาลงก่อนเลยนะครับ ฮากเพิ่นลงก่อนมันหอม ฮากมันหอมดีนะครับ ตะไคร้มหายศก็ใส่แบบย่างแบบเผาก่อนครับพี่น้อง เผาตะไคร้ให้มันหอมก่อนจะซอยใส่ ข่าก็เผาครับพี่น้อง เผาไฟให้มันร้อน ให้มันไหม้ ให้มีกลิ่นหน่อยๆหนึ่งครับ เป็นการเผานะครับ นี่เผาบักพริกลงนำนะครับ เป็นการต้มยำ ต้มปลาค่อนะครับ บ่แม่นต้มส้ม ต้มยำปลาค่อครับพี่น้องผม อ่ะ จั่งไปเบิ่งนำกันตอนสุดท้ายครับพี่น้อง เอามา ตอนนี้ครับพี่น้องผม เป็นตอนสุดท้าย ค่อยๆ ค่อยๆ ตักเอาหัวมัน เอาอันนี้มัน นี่ สิโชว์หัวกับโชว์ไส้ล่ะพี่น้องผม นี่ๆๆ ไส้ละไส้มันบัดนี้ ไส้ละไส้มัน ไส้ละไส้มัน นี่บ่ เฮ้ย ไส้ยาวๆ อ่ะ วางลง วางลง นี่ หัวเดียวก็เต็มถ้วย นี่ถ้วยใหญ่นะพี่น้อง นี่ถ้วยใหญ่นี่ เอาตอนมัน เอาตอนอีกตอนนั้น ใส่ผักกะแยง ผักกะแยงใส่ผัก ใส่ทีหลังครับพี่น้อง อย่าใส่ก่อนนะครับ ผักมันจะบ่หอม นี่ นี่ เพิ่นตักแล้วเพิ่นจะวางลงบัดนี้ เอาน้ำใส่นำหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย มา มา มากินนำกันครับพี่น้องผม มากินข้าวติ๊บบักใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ข้าวติ๊บบักใหญ่บัดนี้ มา มากินต้มปลา กินอยู่บ้านครับพี่น้อง ไปกินร่วมกันบ่ได้ครับ ก็กินอยู่บ้าน กินอยู่บ้าน กินกับครอบครัวแค่นั้นครับ บ่ได้ไปกินกับผู้อื่นนะครับ เพื่อรณรงค์คัดกรองระยะห่างกับชุมชนครับ ในช่วงโควิด-19 ครับพี่น้อง นี่ มาพี่น้องครับ มา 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 นี่ติ๊บข้าวบักใหญ่ครับ กินต้มปลาค่อนำกันครับ ต้มปลาค่อใหญ่ ต้มปลาค่อใหญ่กำแตกครับพี่น้อง เอ้ย ใส่ นี่ ใส่ นี่ บัดนี้แจ่วนี่ตำแบบธรรมดา แจ่วนี่ตำใส่ใบบัว ใส่น้ำปลา ชูรส แค่นั้นเลยครับพี่น้องผม สูตรนี้ ตำบักพริกดิบ นี่บักพริกดิบแดงๆ นี่ครับ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ใส่ชูรสหน่อยหนึ่งนะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ใส่แป้งนัวนะครับ มา มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง รายการพากินครับพี่น้องผม มหายศพาเที่ยว รายการนี้เป็นรายการต้มปลา ต้มปลาค่อ กินต้มปลาค่อนำกันครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ อ๋อ ห่วย